สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำคลิป DIY ของเล่นให้เด็กๆนะคะ เราจะ DIY ขึ้นมาเอง จริงๆแอบคิดเลยว่าของเล่นชิ้นนี้จะอยากทำเป็นซุ้มนะคะ อ้าวเดากันออกหรือยังว่าคืออะไรพี่มินตัดให้เป็นสามเหลี่ยมนะ ใช้กระดาษแข็งนะคะในการทำเป็นแบบแพทเทิร์นนะ นี่ประมาณนี้นะ มันจะออกแนวเป็นเต็นท์นะทุกคน พี่มินว่ามันน่ารักดีนะ แล้วก็ ตัดแผ่นหนึ่งให้เป็นวงกลมนะคะสำหรับเป็นทางเข้าให้เด็กๆเนาะ ตัดเลย โอเค ตัดออกมาแล้วนะคะ แล้วก็ใช้เสื้อนะคะที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะ เอามาทำนะคะ มาเย็บติดกับ แผ่นกระดาษนะ เพื่อที่จะให้มันดูนิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็วาดตรงรูด้วย วาดตรงรูนะคะ เพื่อจะได้ ตัดผ้านะคะ ให้เป็นทางเข้าให้เด็กๆ นี่นะคะ ก็เริ่มเย็บกันเลย พี่มินเริ่มเย็บตั้งแต่แผ่นแรกนะคะ เย็บทุกแผ่น ให้เข้าก่อน แล้วก็เย็บทั้งหมดเนี่ยมาประกบคู่กันนะคะ แบบนี้เลย นี่ใกล้เสร็จแล้วทุกคน เย็บเย็บเย็บ ไม่รู้ว่าจะเล็กหรือใหญ่ไปนะ เดี๋ยวต้องมารอดูตอนพาเด็กๆมาลองเล่นนะคะ นี่เย็บให้มันประกบติดกันนะคะ จะได้ไม่หลุด เริ่มแล้วพี่มินเอามาไว้ในสนามเด็กเล่นเด็กๆนะคะ แล้วก็ลองยัดทิชชู่เข้าไปนะคะ หลอกล่อนะ หลอกล่อให้วาซาบิและโซบะนะคะ ลองเข้ามาเล่นดู เดี๋ยวมารอลุ้นกัน มาแล้วคนแรก วาซาบิชอบไหมคะ ไหนไหนขอดมหน่อย ขอดมหน่อย อะไรนี่ คือมีลุ้นหนักมากนะทุกคน อือหือ เย็นทีเดียวก็จะเท่ากับที่มีทำแล้ว เข้าไปแล้วครึ่งตัว มี ข้างในมันไม่มีขนมนะ ไม่มีขนมอ่ะมี เดี๋ยวหนูเข้าไปแค่ครึ่งตัวเองลูก ไม่มีอะไรเลย พอ เมินค่ะทุกคน เดี๋ยวเราดูว่าจะกลับมาเล่นอีกไหมนะ นี่นี่นี่แม่ทำนะ มีทำให้ แล้วอย่ามาแตะ อย่ามาจับตัวฉันนะ นี่ จับหน่อย ของเล่นเนี่ยอุตส่าห์ทำให้ แล้วไงอ่ะแล้วยังไง เดี๋ยวไปดูน้องโซบะกันค่ะ โซบะ นี่สนใจของเล่นแม่หน่อย แม่อุตส่าห์ทำของเล่นให้ สนใจของเล่นแม่หน่อย เนี่ยอยู่ตรงข้างหน้าบาทเลย ไหน อยู่ตรงไหน ไม่สนใจหรอก เล่น เล่นปั่นจักรดีกว่า สนุกกว่าเยอะเลย อึบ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  เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่มีของเล่นมาวางนี่ หมื่นจ้า เดี๋ยวลองใช้วิธีหนึ่งในการชวนโซบะมาเล่นนะทุกคน พี่มินจะจับเป็นสุ่มเลย <laughs> อึ๊บนะเอ๋ของเล่นใหม่ อึ๊บ บะ นี่ของเล่นใหม่ ดูนี่ ปุ๊บ อะไรของมี่เนี่ย โอเค ชอบคลิปนี้นะคะ หรืออยากให้ DIY อะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ มิมินโซบะวาซาบิไปแล้วนะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย